กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม ครับ สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับผม สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปครับผมมาสรุปครับผมนะเพื่อนๆครับผมมาสรุปเกี่ยวกับ อุปกรณ์นะครับผมเพื่อนๆครับผมนะที่เพื่อนๆได้แต่สอบถาม ผมจะต้องซื้ออะไรบ้างนะ ในเซตที่ผมแนะนำเพื่อนๆครับผมสามารถแยกชิ้นได้เลยครับผมเพื่อนๆครับนะฮะ หนึ่ง heatsink ครับผม นี่ ตัวนี้ มันเป็นรุ่น ศูนย์สามสาม ครับผม ศูนย์สามสาม ครับผมเพื่อนๆครับผมน่าจะ ห้าหกร้อยนะเพื่อนๆครับผมนะประมาณนี้ ตีคร่าวๆหนึ่งคู่ครับผมก็ประมาณ พันห้านะฮะ อาจจะมีลบหรืออาจจะเพิ่มไม่ <laughs> ผมไม่ทราบนะฮะเพราะว่าซื้อแต่ก่อนมันก็ ห้าหกร้อยนะแต่ก่อนก็ห้าหกร้อยนะเพื่อนๆกับผม เราซื้อมาหนึ่งคู่ครับผมนะ หนึ่งคู่ครับผมนี่ซีกเขาเรียกซีกครับผมหนึ่งซีกหนึ่งซีกนะเป็นสองซีกนั่นแหละครับผม นี่ แล้วต่อมา ทรานซิสเตอร์ครับผมเราใช้ ทรานซิสเตอร์ นะเพื่อนๆครับผมตัวนี้ใช้ทรานซิสเตอร์ สิบคู่นะสอง สองฝั่งก็ ยี่สิบคู่ครับผมทรานซิสเตอร์ ค่าย โตซิบ้า เซงเก้นหรือแล้วแต่เพื่อนๆชื่นชอบเลยครับผมค่ายไหนก็ได้ครับผมนะ ขึ้นอยู่กับราคาที่เพื่อนๆชอบนะ เนี่ยเนี่ย ทรานซิสเตอร์นะ นี่ สองฝั่ง ตัวนี้สิบคู่ตัวนี้สิบคู่รวมแล้วยี่สิบคู่นะฮะผม ห้าสองศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าสี่สามนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยครับผมหาซื้อถ้าเพื่อนๆสนใจก็ จี เอ็ม Transtech ครับผมมันหมอและพี่ขันนะเพื่อนๆนะฮะ มันหมอเลยพี่ขันนั่นแหละครับผมน่าจะ เจ็ดสิบบาทคู่หนึ่งเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบบาทหรือแปดสิบบาทนี่แหละเพื่อนๆครับผม ทรานซิสเตอร์เนี่ยนะแต่ทั่วไปก็ ตีเป็นแบบ กลมๆครับผมคู่ละร้อยครับผมนะ นะ ถ้าซื้อในโลกออนไลน์ร้าน เก่งแอมอะไรประมาณนี้ ที่อยู่ในโลกออนไลน์ก็ แปดสิบร้อยร้อยสิบนะก็ขึ้นอยู่กับ ของขายเดียวขายเนี่ยการขนส่งเขาก็เอากำไรสิบบาทยี่สิบบาทอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆนะตีไปคร่าวๆร้อยหนึ่งครับผมนะถ้าสองแผ่นก็ สองพันเลยฮะเพื่อนๆนะฮะคร่าวๆนะ นี่พันห้าตีกลมๆนั่นแหละครับผมนะฮะ ตีกลมๆนะ ตีกลมๆพันห้าสองซีกทรานซิสเตอร์อีกสองพันเป็นสามพันห้า นะ มันสามารถแยกชิ้นได้ครับผมอาจจะลดอาจจะมีส่วนลดลดนะเพื่อนๆครับผม เดี๋ยวนี้เรา heatsink heatsink ซีกหนึ่งก่อนหรือ heatsink คู่หนึ่ง ต่อไปแล้วก็เอาทรานซิสเตอร์นะ นี่ สิบคู่น้อยสิบคู่ นะ มันจะมีไมก้าด้วยนะครับผมเพื่อนๆต้องซื้อไมก้าด้วยนะต้องถามทางร้านด้วยไมก้านะฮะแล้วน็อต น็อตสามมิลครับผมก็มีขายทั่วไปในโลกออนไลน์เลยครับผมนะ ร้อยละ สี่สิบร้อยละสามสิบบาทอะไรประมาณนี้นะ แหวนด้วยนะฮะเพื่อนๆนี่ บางร้านเขาก็จัดขายนะฮะเพื่อนๆครับผมบางร้านเขาจัดขายอยู่ นี่ ไมก้า ถ้าเราซื้อมา ยี่สิบคู่ก็ต้อง ไม่ค่าร้อยหนึ่งเลยครับผมซื้อมา ยกเซตเลยครับผมร้อยหนึ่งนะร้อยหนึ่งห้าสิบบาทนะเพื่อนๆไมก้า แล้วก็ซิลิโคนซิลิโคนหลอดหลอดหนึ่งสี่สิบห้าบาทนะฮะ เที่ยวขายในโลกออนไลน์ทั่วไปครับผมร้านอิเล็กทรอนิกส์ครับผมนะเพื่อนๆครับผมเกี่ยวกับ การประกอบเครื่องเสียงนี่แล้วต่อมาครับผมเพื่อนๆก็ มี แผ่นขนานนี่ครับผมนี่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  แผ่นขนานสิบคู่ รุ่นไหนก็ได้ครับผมรุ่นรูไม่มีรูก็ได้ครับผมนะแผ่นขนาน นี่ แผ่นขนานแล้วก็สามารถที่จะ ยังไง เลือกได้ เพื่อนๆจะเอา แบบไหนก็ได้ครับผมก็ขึ้นอยู่กับมีรูไม่มีรูครับผมมีสองแบบให้เพื่อนๆครับผมแบบมีรู กับแบบไม่มีรูครับผมนะ แบบมีรูกับแบบไม่มีรูครับผมนะส่วนมากมัน เวลาเราบัดเวลาเราใส่แล้วไม่ค่อยตรงรูกันครับผมเพื่อนๆครับผมนี่ เขาเพื่อให้เราสะดวกสบายในการขันออกนั่นแหละครับผม แต่มันใช้ประโยชน์ไม่ได้ นี่แล้วก็อย่าลืม แผ่นขนาน ถ้าสองสองซิงก็สองแผ่น สิบนิ้วนะสิบคู่นั่นแหละครับผมอย่าลืมนี่ครับผม R R กระเบื้องสีขาวนี่ครับผม R ห้าวัตต์ R ห้าวัตต์ ศูนย์จุดสองสอง ศูนย์จุดสามสาม ได้หมดเลยครับผม ศูนย์จุดสอง ก็ได้ครับผมไม่มีปัญหา นี่ อันนี้ได้สี่สิบห้าบาทไม่รู้เดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วนี่ ตัวละสี่บาทห้าสิบนะ สี่บาทห้าสิบถึงห้าบาทได้เลยครับผม แต่ก่อนสามบาทเดี๋ยวนี้ขึ้นสี่บาทห้าสิบแล้วนะนี่ขาวๆเนี่ยนะแล้วก็ R ครึ่งวัตต์ เพื่อนๆจะใช้รุ่นไหนก็ได้ครับผมสิบอ่าสิบโอห์มก็ได้ แต่นี่ของผมสี่สิบเจ็ดโอห์มนะ นี่นี่ ของผมนี่สี่สิบเจ็ดโอห์มครับผม นี่ ก็ต้องซื้อแพ็ค เซ็ตครับผมหนึ่งร้อยนะฮะ ร้อยละหกสิบ ตัวนี้นะ ตัวนี้ร้อยละหกสิบตัวนี้ สิบตัว สิบตัวมัน สี่สิบห้าบาทถึงห้าสิบบาทนะตีไปกลมๆก็ห้าสิบห้าบาทต่อตัวรวมส่งด้วยนะนี่ครับผม นี่มันแยกชิ้นได้นะเพื่อนๆครับผมเนี่ย ถึงผมแนะนำนะ เพื่อนๆครับผมเอ๊ะผมจะ ซื้อรุ่น class D หรือผมจะซื้อสำเร็จก็ ขึ้นอยู่กับเงินทุนของเพื่อนๆครับผมแล้วก็ บอร์ดไดครับผมนี่ครับผมนะฮะ บอร์ดไดก็สามารถแยกได้ครับผมเอ๊ะผมจะ เดือนนี้ผมเอา สี่ร้อยห้าสิบ ผมเอา บอร์ดได คู่หนึ่ง แปดเก้าร้อยตีไปกลมๆพันหนึ่ง นะรวมซื้อสายชีน ด้วยสายสัญญาณนั่นแหละครับผมนี่ นี่ สองอันก็ ตีกลมๆ เก้าร้อย รวมส่งก็ สี่สิบห้าบาทตีกลมๆก็พันหนึ่งนะให้เพื่อนครับผมนี่ อย่างเงี้ย ที่โมดูลที่ผมได้ อธิบายเพื่อนๆครับผมคือการ สามารถที่จะแยกชิ้นได้ครับผมเพื่อนๆครับผมสามารถที่จะ แยกชิ้นได้ครับผมไม่ไม่ใช่อะไรนะฮะที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ได้ชมกันครับผมนะ มันแยกชิ้นได้ครับผม แล้วอีกตัวต่อมานี่ อีกชิ้นหนึ่งที่เราต้องซื้อเหมือนกันครับผม ขนานครับผม อ่า input input ผมพูดผิด input นะครับผมเพื่อนๆครับผม input นี่ input ครับผม นะ คือสัญญาณเข้าครับผมนี่ หลังหลังหลังกล่อง นะฮะเพื่อนๆครับผม นี่ ตัวนี้ ก็จะแพงเหมือนกันนะ สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อยเลยนะฮะเพื่อนๆครับผม สามร้อยปีเก้าสามร้อยแปดสิบถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการก็ซื้อแบบถูกๆครับผมร้อยกว่าบาทก็มี แต่ไม่ต้องใช้ไฟรุ่นไหนก็ได้ครับผมที่เราต้องการครับผมนะแต่นี้ต้องต้องใช้ไฟครับผมไฟบวกไฟลบเข้ากับ เพื่อต้องการให้สัญญาณเสียงมา smooth อะไรของเขานะฮะเพื่อนๆนะ แต่ไม่ได้เกี่ยวปัจจุบัน cross D ครับผม cross D mix D ครับผมสัญญาณมาเต็มแน่นอนครับผม นะเพื่อนๆนะนี่ คร่าวๆเลยครับผมเห็นไหม มันสามารถที่จะแยกชิ้นได้ครับผมเพื่อนๆถึงถึงถึงผมแนะนำนะเพื่อนๆต้องการเล่น class D เฉพาะ class D สำเร็จรูป ถ้าสองบอร์ดมัน มันก็ สามพัน กว่าครับผมแต่มันต้องใช้เงินก้อน class D นะแต่ถ้าเป็น class D bridge class D bridge ก็ เจ็ดแปดพันนั่นแหละครับผมคู่หนึ่งนะเหมือนกันมีค่าเหมือนเดิมครับผมนะ class D bridge นะ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อยครับผมหนึ่งหนึ่งโมดูลนะ เจ็ดแปดพันเหมือนเดิมครับผมเพื่อนๆนะตีคร่าวๆเอาไว้ แปดพัน นั่นแหละเพื่อนๆครับผมนี่ แต่ตัวนี้เราแยกได้นะที่ผมผมแนะนำนะ สามารถสร้างกำลัง ถึง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะฮะเพื่อนๆครับผมนะฮะนี่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ถึง หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะฮะเพื่อนๆครับผมเต็ม steam เลยครับจุด peak นั่นแหละครับผมที่ผมผมเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ จุด peak นะฮะนี่นะ ยังไงจุด peak มันถึงอยู่แล้วครับผมทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์หนึ่งคู่ ทรานซิสเตอร์หนึ่งคู่ก็ตีคร่าวๆร้อยห้าสิบวัตต์ จุด peak นะฮะที่ผมผมเล่านะฮะจุด peak ครับผมเพื่อนๆที่ที่เขาเห็นเห็นเขาใช้เยอะๆเขาแค่ป้องกันครับผมไม่ให้มันร้อนมากนะพลังเสียงก็ขึ้นอยู่กับ หม้อแปลงชุดนี้ ผมก็แนะนำให้ ยี่สิบห้า แอมป์นะเพื่อนๆครับผมนี่ ยี่สิบห้า แอมป์ สามพัน วี เอ นั่นแหละครับผมนะ ยี่สิบห้า แอมป์ สามพัน วี เอ ถึง สามสิบ แอมป์ นะเพื่อนๆครับผม ยี่สิบห้า แอมป์ถึง สามสิบ แอมป์นะ เนี่ยอยู่ในเกณฑ์นี้นะเพื่อเพื่อรองรับ ดอกลำโพงสองดอกนะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ได้สองดอก นะขณะเขาใส่สี่คู่เออเจ็ดคู่ก็ยังโอ้โห เล่น นะเพื่อนๆครับผมสามารถขับสี่ดอกได้เหมือนกันนะเพื่อนๆครับผมผมเห็นแล้ว ขึ้นอยู่กับหม้อแปลง นะ เพื่อนๆครับผม หม้อแปลงก็ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ แอมป์นะหกสิบห้า ศูนย์ หกสิบห้า ไปเลยครับผมนะสำหรับบอร์ดไดตัวนี้นะ ออกมาก็จะได้เต็ม steam ก็ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม นะ capa ก็ แปด ลูก นะเพื่อนๆครับผม capa แปด ลูกกำลังพอดีครับผมไม่ยากไม่มากไม่น้อยไม่เยอะครับผมนะหมื่นไมโครร้อยโวลต์แปดลูกกำลังพอดีครับผมรุ่น ใช้รุ่นแบบมี ตัวป้องกันลำโพงด้วยก็ก็ดีเหมือนกันครับผม ง่ายๆเลย ถ้าพูดถึงหม้อแปลงแต่เพื่อนๆถ้าต้องต้องการ switching ก็ สามพัน ถึง สี่พัน วี เอ สามพัน ถึง สี่พัน นะครับผมนะมี ที่ผมทำให้เพื่อนๆได้ชมกันก็ใช้ switching นะครับผมนะ สามพัน รุ่น สามพัน ครับผม อาร์ เอ็ม เอส นะรุ่น สามพัน อาร์ เอ็ม เอส ครับผม ของ DigiCard นะฮะเพื่อนๆครับผมก็ใช้ไฟ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม นะ บางครั้งก็ เก้าสิบสอง บางครั้งก็ เก้าสิบสาม แต่สมาก switching มันจะนิ่งนะเพื่อนๆครับผมเราสั่งเขาได้ครับผมไฟ พอ เก้าสิบสอง นะ เขาก็จะทำมาประมาณนี้แหละครับผม เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม อยู่ประมาณนี้เลยครับผม นะ switching นิ่งนิ่งมากครับผมของ DigiCard นะเพื่อนๆครับผมนะ เราเปิดเท่าไหร่มันก็จะสวิตช์มาแต่จุด peak ที่ สามพัน นะเพื่อนๆครับผมนะจุด peak ของเขาที่ สามพัน ครับผมเพื่อนๆนะจุด peak ที่ สามพัน นะ เขาต้องทำการ จับมาเรียบร้อยแต่นี่ผม สูตรคำนวณแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ heatsink รุ่น ศูนย์สาม สิบ สิบ คู่นะฮะเพื่อนๆครับผมตีข้าว พันห้าร้อย วัตต์นะฮะเพื่อนๆครับผมจุด peak นะฮะเพื่อนๆครับผมจุด peak นะ ระบายความร้อนคือพัดลมถ้าเราใช้ กล่อง ห้า นิ้วที่ผมทำให้เพื่อนๆได้ชมกันครับผมกล่อง ห้าจุดสอง นิ้วเราก็จะใช้พัดลมตัวใหญ่ เป่าออกด้านหลัง heatsink ของเราก็จะ เย็นลงครับผมนะเพื่อนๆครับผมนะก็จะช่วย soft power ของเรานะเพื่อนๆครับผมที่ผมแนะนำเพราะมันสามารถแยกชิ้นได้นะครับผมเพื่อนๆครับผมนะเพื่อนๆจะซื้อคัดดีก็ได้ซื้อคัดดีก็ได้ นะไม่มีปัญหาจะซื้อแบบสำเร็จเขาก็มีขายครับผมนะเพื่อนๆครับผมนะ ของ ช่างหัดเนี่ยก็ได้เหมือนกันครับผมนะต้องการสำเร็จเขาก็ซื้อเขาก็ทำให้เหมือนกันครับผมนะเขาเป็นก้อนมาแต่เราประกอบเอง แต่ถ้าเราซื้ออุปกรณ์มาเราแยกชิ้นมานะเพื่อนๆครับผมเราแยกชิ้นมา และเราสามารถที่จะ ค่อยๆทยอยทำครับผมนะ heatsink มา คราวหน้าเราก็เอา เอาทรานซิสเตอร์มาแล้วก็ลงไมก้าทาซิลิโคนขันน็อตไว้ไว้รอนะฮะวิธีทำผมก็บอกไว้แล้วนะทำยังไงนะ คราวหน้าเราก็ เอาแผ่นขนานมาแล้วก็ลงลงลงแล้วก็ทำทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะไม่ต้องใจร้อนครับผมเป็นๆครับผมนะ ก็จะเสร็จเองครับผมนะสองสามเดือนก็เสร็จถ้าเราใช้แบบเงินเดือนซื้อทีละน้อยครับผม นะถ้าซื้อตัวนี้ปีใหม่ก็ได้ใช้งานนะเพื่อนๆครับผมผมบอกเลย นะปีใหม่ก็ได้ใช้งานครับผมนะเพื่อนๆนี่นำนำคร่าวๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะฮะเพื่อนๆมือเก่ามือเก่าแล้วเนี่ยก็ ดูเป็นแค่ความบันเทิงก็ได้ครับผมนะเพื่อนๆครับผมนะสำหรับเพื่อนๆใหม่ๆก็ แนะนำเลยครับผมนะที่เราต้องการประกอบเองนะฮะ ถูกใจโดนใจแน่นอนครับผมนะ สำหรับกล่อง แนะนำซื้อกล่องร้าน Transtech จี เอ็ม Transtech ครับผมก็จะมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างเลยครับผมเกี่ยวกับกล่องเลยไฟวิ่ง ไฟวิ่ง volume อุปกรณ์หลังแท่น สายครบทุกอย่างครับผมนะ ลูกบิด กล่อง นะ จี เอ็ม Transtech ครับผมนะ จี เอ็ม Transtech บ้านหม้อนะฮะเพื่อนๆครับผมในโลกออนไลน์พิมพ์เข้าไปเลยครับผมอากูเลยครับผม จี เอ็ม Transtech ครับผมขึ้นมาแน่นอนครับผมไว้วางใจได้แน่นอนครับผมเพื่อนๆก็ เบอร์โทร add ไลน์ไปเลยครับผมนะเพื่อนๆครับผมแต่ต้องโอนนิดนึงครับผมเพื่อนๆครับผมนะแต่คุณภาพดีแน่นอนผมก็ ใช้ประจำเหมือนกันครับผมนะเพื่อนๆครับผมนะสบายใจนะซื้อกล่องมาแบบนี้แบบนี้บอกเขาสเปค กี่นิ้วกี่นิ้วนะฮะแต่ถ้าสเปคนี้เพื่อนๆใช้หม้อแปลงแนะนำยี่สิบนิ้วนะฮะเพื่อนๆครับผมลึกยี่สิบนะเพื่อนๆต้องใช้ต้องใช้ลึกยี่สิบนะฮะเพื่อนๆครับผมกล่อง สี่จุดสอง อย่างเต็มที่ สี่จุดสอง ที่ผมแนะนำนี่นะเพราะมันเป็นอ่า heatsink สี่นิ้ว สูงสี่นิ้วต้องใช้กล่อง สี่จุดสอง ลึกยี่สิบนะฮะเพื่อนๆครับผมถึงจะลงได้นะ ถึงจะลงหม้อแปลง สามสิบ แอมป์ได้ ถ้าเพื่อนๆใช้รุ่นอื่นมันก็ลงไม่ได้นะเพื่อนๆครับผม แต่ถ้าใช้กล่อง ห้า นิ้วเหมือนกับผม แต่ใช้ switching ใช้ switching ใช้แค่สิบ สิบหก นิ้วครับผมอ่ามันก็ประหยัดลงมานิดนึง แต่เราก็จะต้องใช้พัดลมอุปกรณ์ก็จะโตขึ้นคือกล่อง ห้าจุดสอง โตขึ้น พัดลมตัวใหญ่ แต่มันจะสั้นลงมาประมาณ สี่ นิ้วอ่าก็จะ save ลงมานิดนึงอะไรประมาณนี้ร้อยสองร้อยประมาณนี้นะเพื่อนๆครับผมนะหรืออาจจะอุณหภูมิความร้อนของ heatsink เราก็จะใช้พัดลมตัวใหญ่ระบาย ก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆครับผมแนะนำคร่าวๆครับผมสรุปอุปกรณ์ที่เพื่อนๆต้องควรซื้อถ้าประกอบเซตแบบที่ผมบอกนะหรือจะใช้เซตยาวกว่านี้ สิบสอง คู่ สิบสอง คู่ก็เต็มพอดีครับผม ยี่สิบ นิ้วนะฮะเป็นครับผมเผื่อถ้าป้องกันลำโพง ถ้าเรามีป้องกันลำโพงเสร็จแล้วก็มี soft start ต้องเผื่อตัวนี้ด้วยครับผมนะไม่เกิน สิบสอง คู่ครับผม ยี่สิบ นิ้วนะ เพื่อต้องการพัดต้องการให้ตัวตัว soft start นั่นแหละครับผม ถ้าลงหม้อแปลงนะฮะต้องมี soft start ด้วยครับผมเพื่อนๆเวลาเราเปิดไม่ให้ปุกปักนะหม้อแปลงปุกปักนะเพื่อนๆครับผมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับผมคร่าวๆครับผมสรุปอุปกรณ์ที่ควรซื้อนะฮะในการประกอบ Power Amp นะครับผมรุ่น สามพัน ครับผมเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับผมเพื่อนๆครับผมที่ผมยังไม่ได้อ่านเลยครับผมนะเพื่อนๆที่อ่าคอมเมนต์เอาไว้ครับผมนะขอบคุณมากนะครับผมที่ให้เพื่อนๆได้คอมเมนต์นะฮะผมยังไม่ไม่ได้เปิดดูเลยครับผมนะผมเห็นอยู่แต่ยังไม่ได้อ่านครับผมนะเพื่อนๆครับผมขอบคุณนะครับผมที่ทักทายครับผมขอบคุณครับผมที่กดติดตามกดหัวใจครับ ขอบคุณครับผมกด